เมื่อวานมีอยู่เมนูหนึ่งเขาเรียกว่าไข่ดองน้ําปลานะครับไข่ดองน้ําปลาเนี่ยก็เกิดจากการเอาไข่แดงน,นะครับไปแช่ในน้าําปลาแล้วก็เอาไปแช่ไว้ในตู้เย็นแล้วหลังจากนั้นนํามารับประทานกับน้ําจิ้มซีฟูด้ดปรากฏว่ามีคนเอาไปทำำําจํานวนมากมีการแชร์ข้อมูลนี้ต่อออกไปเนื่องจากน่าสนใจแต่มีคําเตือนออกมาครับว่าอาจจะส่งผลกระทบต่อระบบทางเดินอาหารเนื่องจากจะมีเชื้อโรคสามารถติดเข้าไปได้ครับ Kasuwa cikin arewa-rawa. คลิปวิดีโอนี้ก็บบรายทีตั้งเฮ็ดใช้ผู้ประกาศเข้าหรือว่าเข้าจากไทยเนาะเพราะว่ามันเป็นคลิปนี้นี่เฮ็ดเป็นตัวอย่างให้เบิง้งในการกินไข่ดองน้ำปลาเนี่ยทุกคนก็บบต้องไปเฮ็ดดำเด้อเพราะว่าคือเขาบอกว่าเลยอาจเป็นผลอันตรายเนาะแต่แต่คอยเฮ็ดคอยเฮ็ดเลี้ยวแล้วอย่างไปเบื้องเข้านะละ่ะนั่นเลอวะแล้วคือว่าโอ้ยนึรือก็ได้เห็นละนเรือก็ต้องกินอะไรขอโทษขออภัยเสียก่อน ตอนนี้ทาย,ยินนอกเงี้ส่วนวิธีคิดนะทุกคนไปซอกเอาเพราะว่าบุญยกบุญยกสิบอกเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่บุดีไข่ี่ก็เป็นไข่ใก่ก็ใไข่ปกตินี่แหละมันก็โบมันไข่ใก่ที่จะสะอาดปลาเรือนะก็บอกแนะนําให้กินแต่ก็ทุกคนก็เบิ่งค่อยกินเอาเบ้งนี้เบิ้งนี้ไข่เยิมเยิมแต่ทุกคนมาต้องเห็ดกินนะบมันบุดี ตักอันเยวตักหลายๆเลยแปะเข้าไปอืม ครับน้งองม,มาเบาเรื่องรสชาตินะรสชาติมันกางมุตวัว่าแซ่บเรื่องแซ่บนี้แซ่บแท้วิธีเหตุง่ายๆเติมยากแนะนำรสชาตินี้มันจะออกหอม,ม,มแต่บ่มีกินเขาบ่เข,ขาจัง่อยเลย ยามาเอาบุขาวแทะรส,สาัิมันวะพาไอ้กับพูดีบโบกมันเป็นรส,สาัิเนี่ยหรือวะมันเป็นสิมันมันมีความกิน่นแล้วมันลื่นๆคอนะลื่นหลงคอีนง่ายๆเลยรส,สาัินี่มันมันหวานมันหอมหอมเลยสิ่งถั่วดอง มันหอมสิ่งที่เขาดอกนี่อันหอมนะมนหูแต่ว่าเสีบแซ่บอยู่แต่ว่าเขาบอกให้กินหลายเพราะว่าไข่แดงมันกินหลายก่ได้เนาะมัน,นคือไข่ข้าวเสียงรบกวนน,นะฮะเฮงนะเนาะแล้วก็คลิปวิดีโอนี้กับฟ้าแห่งสมิ่นคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆเนาะบมีเรืลายๆที่นี้พิเศษคลิปรีวิวไข่ดองน้ำปลานี่แหละแต่ได้ยินได้แต่ว่าได้ยินข้าวแล้ะ มันก็ไปซิ่งที่บุรีไปเลยตอนเหตุการณถ่ายคลิปไว้แล้วว่าเสียาลงล่ะก็เลยเบียกเอาลงยันไปแนะนำแล้วยันท่านผู้ชมเหตุตามแล้วเป็นหรือมามันสิยาักนะะอ่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้ที่นี้น่นะขันผิดพลาดประการเลยก็ขอโทษขออภัยสำหรับคลิปนี้บา,บายยคลิปหนา้าไปเจอกันใหม่